โจ้ 5 หลาโพสต์เดือดเกมทีมชาติไทยไล่ตีเสมอเอสโตเนีย 1-1 ฟีฟ่าเดย์ 17 ตุลาคม หลังเกมทีมชาติไทยตามที่เสมอเอสโตเนีย 1-1 ในฟุตบอลฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนัดที่ 2 โดยเกมนี้เอสโตเนียนำก่อนจากเฮนรีอานิเยนาที 71 จากนั้นไทยตามตีเสมอจากจักรพันธ์ไพรสุวรรณนาที 76 หลังเกมสรายุทธชัยคำดีรัว 2 โพสต์ถึงทีมชาติไทยทันทีว่า เราสู้ได้ดีมากขอชื่นชมมาโน่ครับ พอเราโชคดีที่คู่แข่งเขาเล่นในครึ่งแรกหลัง 3 สู้ๆต่อรอเชียร์น้องๆเหมือนเดิม นักฟุตบอลของเรา มูลค่าสูงแต่คุณภาพต่ำ เอาตามเรื่องจริงพวกโลกสวยมา รับความจริงกันบ้างสิอย่างไร ก็ตามสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ลงโพสต์ขอบคุณแฟนบอลในเพจ Facebook Fan Island ว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณนักกีฬาฟุตบอลชายทีมชาติไทย ทีมงานผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่ทีมทุกคนที่พยายาม และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทำหน้าที่ในนามทีมชาติไทยได้อย่างสมศักดิ์ศรีในการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กับจอร์เจีย และเอสโตเนีย สมาคมขอน้อมรับทุกคำติชมจากแฟนบอลผู้ปรารถนาดีทุกท่าน และจะพยายามอย่างเต็มที่ในการยกระดับ และพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องให้ดียิ่งขึ้นต่อไป โจ้ 5 หลายังได้ท้าทายคอมเมนต์ว่า ถามจริงๆนะใครแอดมินมาทักส่วนตัวพี่นะ